รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street กับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น วันนี้หนุ่มแอมและกูรูยุทธจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปแซ่พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะครับวันนี้ครับจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ All New Isuzu Mu X ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับหลายคนติดใจมากชอบมากนะครับวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่
ครับ ครับ ครับก็อยากจะเรียนว่าถ้าเรามองในแง่ของการใช้รถยนต์ลูกค้าไม่น้อยเลยครับที่มองว่าความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญวันนี้
ครับ ครับ
isuzu ก็มีการพัฒนาในส่วนของ All New Isuzu Mu-X นั้นให้มีความปลอดภัยขั้นสูงติดตั้งมาด้วย
ครับผม
ทางนี้เลยอยากจะขอเรียนท่านผู้ชมครับว่าระบบความปลอดภัยที่เกิดขึ้นนั้นมาจากในส่วนของระบบที่ชื่อว่า ADAS Radar 2 จุดด้านหลัง
อืม
แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดกระจกบานหน้ามีกล้องคู่ด้านหน้าเป็นระบบกล้องประมวลผลการขับขี่ที่เกิดขึ้นด้านหน้าเพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ Advanced Driver Assistance System เขาจะใช้กล้องด้านหน้าประมวลภาพสิ่งที่เกิดขึ้นตรงด้านหน้าแล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือเข้ามาที่ผู้ขับขี่นะครับเราจะมีในส่วนของตัว
ครับ ครับผม
FCW Forward Collision Warning ก็คือมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าอย่างเช่นขับรถไปในทางแคบแล้วมีคนอาจจะออกจากจุดอับสายตาแล้วเรามองไม่เห็นแล้วเข้าข้ามถนนทันทีที่เราไม่ได้หยุดรถไม่ได้ชะลอความเร็วรถยนต์สามารถที่จะจับความเคลื่อนไหวได้เขาก็จะเตือนขึ้นที่หน้าปัดครับว่าให้ท่านทำการเบรก
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
แล้วจนถึงระยะสุดท้ายที่เราไม่ได้เหยียบเบรกรถยนต์ก็เลยเบรกให้โดยอัตโนมัติหรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือในส่วนของการกดคันเร่งผิดจังหวะซึ่งนั่นก็คือตัว
อืม
PMM นะครับก็คือ
ครับผม
Pedal Misapplication Mitigation ก็คือจังหวะการกดคันเร่งผิดพลาดขณะที่เรากำลังขับรถเข้าไปจอดแล้วด้านหน้านี่คือเป็นจุดที่ต้องจอดรถเป็นกำแพง
ครับ
แทนที่เราเนี่ยจะยกเท้าไปเหยียบเบรกแต่เรากดผิดพลาดไปโดนคันเร่งเขาก็จะตัดให้เครื่องยนต์นั่นคือไม่มีกำลัง
อืม อืม
จะเร่งไม่ได้
อีกหนึ่งอย่างพี่ยุทธครับเขาบอกว่าเป็นระบบเกี่ยวกับการล็อกความเร็วคือยังไงฮะ
ครับ ครับ ก็จะมีการล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ความเร็วต่ำจนถึงความเร็วไม่เกิน160แต่คือต้องขับตามกฎหมายกำหนดนะครับอย่างเช่นล็อกความเร็วที่ประมาณ70ทันทีที่เรามีการขับรถแล้วก็ล็อกความเร็วแต่ทันทีที่มีรถยนต์คันข้างหน้าขับช้ากว่า
ครับผม อืม
รถยนต์คันที่เราขับเนี่ยเขาก็จะชะลอความเร็วลงมาตามคันหน้าให้โดยอัตโนมัติโดยการเบรกนั้นก็จะนุ่มนวลลดความเร็วลงมาตามลำดับ
อืมครับผม
และในทางเดียวกันครับ เมื่อรถคันข้างหน้าเร่งเพิ่ม
ครับ
รถของเราก็จะเร่งเพิ่มให้โดยอัตโนมัติ
อืม
เมื่อครู่ 70 ความเร็วลดลง รถยนต์เขาชะลอความเร็วให้อัตโนมัติ
ครับผม
เมื่อความเร็วข้างหน้าเร็วขึ้น รถเราก็จะเร่งขึ้นให้โดยอัตโนมัติอย่างนุ่มนวล
ครับ
ทั้งนี้มีสิ่งสำคัญที่ยังไม่ได้เรียนแจ้งท่านผู้ชมเพิ่มครับ อย่างเช่นนะครับ ระบบเตือนออกนอกเลน
อืม
หรือแม้แต่เตือนจุดอับสายตา
อย่างที่พี่ยุทธพูดไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงกระจกด้านข้างป่ะพี่
ครับ ใช่ครับ ก็คือจะอยู่มุมบนของกระจกข้างซ้ายขวา
อ๋อ อ๋ อ
แล้วก็เตือนล่วงหน้า 55 เมตร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการขับที่ปลอดภัยมั่นใจมากขึ้น
อืม ครับผม
แล้วสิ่งต่อไปก็คือในส่วนของตัว Rear Cross Traffic Alert ก็คือขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะมีการขึ้นภาพจากจอขึ้นมา
อืม
ให้เราเห็นว่าด้านหลังนั้นมองเห็นทุกอย่างชัดเจน แต่นี่คือระบบที่เข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
โดยผมอยากจะขอย้ำนะครับว่าความปลอดภัยที่ดีนั้นเกิดจากการขับขี่ที่ดีของทางท่านผู้ขับขี่
คุณผู้ชมครับเรียกว่าความปลอดภัยต่างๆของ All New Isuzu Mu X ตัวใหม่เนี่ยจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับแล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะพี่
ครับ ครับ ครับ
รุ่นมาตรฐานพื้นฐานเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มเงิน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นความปลอดภัย
เราใช้ชื่อว่าเป็นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่แบบตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าใช้งานจนถึงรุ่นท็อปมีเท่ากัน
ครับผมวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วครับกับ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ
ZTV ZTV.
ตอนนี้เอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ต้าครูซีน ที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นอาหารจีนกวางตุ้งที่รสชาติถูกปากคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ และต้องบอกเลยบรรยากาศดีมากๆ ร้านเขาตกแต่งสีสันสดใส นอกจากด้านนอกแล้วก็ยังมีห้องที่เป็นแบบส่วนตัวนะคะ เหมาะกับการมาสังสรรค์คุยงาน ครอบครัวรวมถึงเพื่อนฝูงอีกด้วย และวันนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมเมนูทั้งหมดอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็ดของที่นี่นะคะมาเริ่มที่อย่างแรกเป็นขนมจีบเป๋าฮื้อ อันนี้เป็นเบบี้เป๋าฮื้อ เป็นเป๋าฮื้อชิลี และด้านล่างก็เป็นขนมจีบ และซอสข้างๆนะคะ ก็จะเป็นซอสเป๋าฮื้อค่ะ เป๋าฮื้อเนื้อแน่นค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับการเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูกระทะร้อนบ้าง เอเลือกเป็นสเต็กเป็ดพริกไทยดำกระทะร้อนค่ะ เป็ดเนื้อแบบนุ่มมาก เมนูนี้ห้ามพลาดอีกหนึ่งเมนูค่ะ ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นต้าเจียนน้ำมันหอย อันนี้จะเป็นกุ้งบดไปห่อด้วยผักกาดแก้วนะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงค่ะ ต้าเจียนของเขานะคะเป็นกุ้งบดซึ่งมีความหวานอ่อนๆของเนื้อกุ้งอยู่แล้วนะคะพอมาทานกับคะน้าฮ่องกงที่มันมีความกรอบเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งเมนูเป็นข้าวอบหนำเลียบกุ้งสับคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นกุ้งสับหรือว่าหมูสับก็ได้ค่ะ หนำเลียบก็หอมค่ะแล้วก็กุ้งสับมันมีรสชาติกำลังดีครบรสมากๆค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะคะภายใต้บรรยากาศร้านที่สวยงามมากๆต้องห้ามพลาดที่นี่ค่ะกับ Dà Cuisine ตั้งอยู่บนอาคาร Athenee Tower ชั้น G ซึ่งอาคารนี้นะคะอยู่บนถนนวิทยุเพลินจิตหรือว่าถ้าคุณผู้ชมสะดวกทาง BTS ก็ลงที่สถานีเพลินจิตแล้วเดินต่อมาอีกเพียงเล็กน้อยรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
2563 ที่ผ่านมา เพื่อร่วมบรรเทาสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสมาอย่างต่อเนื่อง อาทิการสนับสนุนรถยนต์ toyota แก่กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รวมถึงเครือข่าย toyota ทั่วประเทศ ขอขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และสำคัญที่สุดคือคนไทยทุกคนในการที่จะร่วมกันฝ่าฟัน และผ่านพ้นสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 อันยากลำบากนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมข่าวสารย้อนหลังได้ที่แฟนเพจตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Greenhouse Bistro สวัสดีค่ะ